สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้มีคำถามมาถามทุกคนนะจ๊ะว่าในวันที่เราคุยกับใครไม่รู้เรื่อง หรือเราไม่อยากจะคุยกับใครแล้ว คุณทุกท่าน คุยกับใครได้รู้เรื่องบ้าง <laughs> สัตว์สิ่งของบางครั้งเราก็มีโมเมนต์ที่ว่าไม่อยากจะคุยกับใครเลย ไม่อยากจะคุยกับคนด้วยกันเลย แต่เรากลับไปคุยกับ น้องสรรพสัตว์ต่างๆได้รู้เรื่องคุณเคยเป็นไหม ถ้าคุณไม่เคยเป็น แต่ผมเริ่มจะเป็นแบบนั้นครับ
ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารลูกๆของเราแล้วนะครับ ดูซิว่าเขาจะมากินอาหารหรือไม่อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ
มามามาเร็ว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  เร็ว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  เร็ว มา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  มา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  กินข้าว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  เร็ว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  เร็ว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 ขึ้นมากิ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 นเร็ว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  เอาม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 า มาเร็วเร็วเร็ว มามากิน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 เร็ว มามาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้วเออสวยลูกสวย สวย มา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 ใกล้ๆโอ้โชว์ตัวโชว์ตัว
ดูท่าแล้วตอนนี้เราเนี่ยจะคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องละ เริ่มจะคุยกับปลารู้เรื่องละ เริ่มจะเข้าใจภาษาปลาปลาเริ่มจะเข้าใจภาษาเราเราเริ่มจะเออเป็น ของกันและกันละตอนนี้คุยกับคนไม่รู้เรื่องละทีนี้
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมาโชว์ตัวโชว์ตัว โชว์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  ในวันที่ผมกลับไปที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ได้ไปเล่นกับน้องหมาที่บ้านด้วยน้องหมาอยู่ประมาณ สามสี่ตัวแล้วก็ที่เล่นออกรถออกชาติมากที่สุดก็คือเอ็ดดี้กับซันเดย์นะฮะเดี๋ยวไปดูว่า เอ็ดดี้กับซันเดย์นะฮะน้องผมเนี่ยเขาสามารถพูดคุยกับเอ็ดดี้กับซันเดย์ยังไงกันบ้างเอาไปดูภาพกันครับ
นี่นะไม่สนเลยนะ
ไปไปค่ะ เอามือข้างนี้ ข้างนี้ใหม่ ไปไปข้างนี้ เอามือ ข้างนี้ เอามือดิไปไป เด็กมาก นั่งลง
โดนหลอก
เออเออข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ ไปไป ไปข้างนี้
อ่ะขอมือขอมือก่อนมือก่อนขอมือก่อน มือก่อนมือมือ มือ มือมือเออดีมาก ขอมือมือมือ ขอมือแล้วมือก่อนมือมือเออ
ได้ดูว่าบางครั้งการพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขไปอีกแบบนะจ๊ะอ่ะขอบคุณที่ติดตามคลิปไก่ เก้าเก้า My Story คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ